สวัสดีครับ วันนี้มางาน ไดโนเสาร์ มาดูงานไดโนเสาร์ครับวันนี้ ที่ศาลากลางมุกดาหาร มากับ เด็กๆพาเด็กๆมาดู ครับ ไปยัง
นี่เข้าไป ได้สำนีแหละ
ไดโนเสาร์ ยาน กลัวกลัว <laughs> ดูเที่ยวงานนะครับ ก็จะเป็น เก่งอาหารทะเล ผม แมงกะพรุนหัวกระสุน ตัวนี้พวกแมงทอดนะครับผม ครับผม บรรยากาศคนในงานก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เยอะอยู่ วันที่สามมั้ง คาดว่าประมาณวันที่สาม วันนี้จะไปดูไดโนเสาร์ก่อน ไดโนเสาร์นะครับ ครับบรรยากาศในงานก็ประมาณนี้คราวนี้จะเป็นพวกของเล่นร้านท่านเล่นนะครับพวกปลาหมึกพวกนี้ ทะเลดองพวกนี้ครับซูชิ ซูชิก็มีครับผมร้านซูชิ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกครับ เรทราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับเด็กฟรี เด็กตามตามส่วนตามส่วนสูง สามเด็กหนึ่ง
เดี๋ยวลูกค้าด้านนี้เลยครับ ผู้ใหญ่สามท่านนะครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นรอคิวครับ
ลูกค้าคนไหนจ่ายนี่นะครับเดี๋ยวลูกค้าเดินเข้าก่อนได้เลยครับมาด้วยกันเดินเข้าก่อนเลย
ครับ
ผู้ใหญ่สามฟรีหนึ่ง ผู้ใหญ่
สามร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวลูกค้าสักครู่นะครับ ผู้ใหญ่สองท่านครับ
ตอนนี้ก็ได้ตั๋วเข้ามาแล้วครับ ไดโนเสาร์ นี่ เห็นไหมเห็นไดโนเสาร์ไหม เห็นไดโนเสาร์ไหม เจอเจ้าก็ยาวตัวสาวมาถ่ายให้แม่นานเบิ่งหน่อยไหม เห็นไหม ตัวนี้ เห็นมันตีแล้วนะเห็นไหมนะ นะครับบรรยากาศในในงาน สวนไดโนเสาร์ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มีเสียงด้วยดิ นะครับ บรรยากาศในงาน ตัวนี้เนี่ยมันตีงได้ด้วยนี่ แล้วก็
อันนี้ชัดกว่า
เอา ตอนนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
มันไม่เห็นขยับเลยอ่ะ ตัวนี้น่ารักกว่า ว่าสิง
เห็นปะ อุ้มมึงดูหน่อย เห็นว่าไดโนเสาร์น่ะนี่ ถ่ายไปให้ไปนานเบิ่ง ปากมันเห็นบ่ ฉี่ดู อ่า น้องโดนัทมันดูไดโนเสาร์ครับ ตอนนี้น้องโดนัทมันดูไดโนเสาร์ เห็นไดโนเสาร์ไหม
ปะ ปะปากมัน
ปากมัน
ปะ ปะปากมัน
ปากมันใหญ่ไหม
ปากมันปากแก้มแหลม
ปากมันแบบแหลมๆนะเว้ย
ปากตามันหรอกกัน
ครับเฮ้ยมันเออนั่น มันหันได้น้ำมันติงได้น้ำ
มันบักใหญ่ๆนะ
นั่นมันติงได้น้ำเด้อ มันติงได้น้ำเด้อแขวมันหน้าปากได้น้ำเด้อยืนอยู่ติงมันสิรุดมือพ่อเลย เป็นว่าน่ะอ่ามันติงได้น้ำเด้อ เออ
มาดามันจะยิ้มมือมาแต่มาเราตัด
เดี๋ยวมันจัดบ่
มันตัด
เออเอายืน
อาเจมก่อนนะ ตัด
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆเลย วันนี้เรามางานไดโนเสาร์กันนะครับผมที่มุกดาหาร
ดูแรง
นะพาเด็กๆมาเที่ยวไดโนเสาร์ นี่ก็หลานหลานชาย ลูกชายแล้วก็แม่เขา ครับ อันนี้ตอนนี้เรามาดู ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ไหม กลัวไหม กลัวไหม ไปไปเราไปดูตัวอื่นปะ
เนี่ยอย่างตอนนี้เรา ถ้าลูกค้าเล่นก็ไม่
ขี่เมโก้
หนังเหรอ แต่อย่างเดียว
ขี่ไหม <laughs> ไหนบอกให้บอกให้บอกมันเก็บแล้ว เพื่อนเอาไปขาย ตัวนี้ก็ขยับตัวได้นะครับ ขยับตัวได้ ตัวนี้ก็ ขยับตาได้แล้วก็แขน ครับ นี่ก็ขยับตัวได้ ตัวนี้ก็นี่ มาดูใกล้ๆกันเลย ลูกลูกลูกไดโนเสาร์ครับ เขาเอามาขายแม่มันเขาไปโชว์ อันนี้ลูกมัน ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ภูเวียงโกโซลัสนะครับ กินพืช บ่บ่เล่นบ่เล่นผมอยู่ข้างนอกไม่อยู่ แม่แม่มันเสียหาย เขาไปขังเด็กนุ่ม นี่ ฮะ เออ ตัวนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เห็นไหม น่ากลัวไหม น่ากลัวไหมน้องโดนัท มาใกล้เลย มันบ่กัดดอก ตัวนี้จะเป็นสติสติแลโคซอรัสนะครับผมเห็นไหมมันขยับได้เลยตัวนี้ ขยับได้ นี่ครับ ตัวนี้ก็ อ้าปากได้ อ้าปากได้ใช่ไหม
โอ้รีบกล่องจะไป หัวจีนี่นี่
หัวขาเลย
หัวค่ะลูก
นิ้วเสากัดเลย
ไดโนเสาร์กัดพ่อ
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆในงานนะครับ ตอนนี้ก็เดินอยู่ที่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็มีหลากหลายให้เด็กๆดู ก็พาเด็กๆมาเที่ยวครับ ก็เด็กฟรีผู้ใหญ่คนละร้อย ครับ อันนี้เขาเรียกไดโนเสาร์อะไร
ที่แหละ
ไม่ใช่ทีเล็กเด้
เนี่ยค่ะ
ทีใหญ่ ตัวใหญ่เนาะ เห็นไหม
ไปออกมาพี่ลูก อ่ะ
นี่ก็กำลังจะออกจากงานนะครับ ผมพาเด็กเลาะทั่วแล้ว ตอนนี้ บูธต้นสุดท้ายแล้ว เพิ่นก็เฮ็ดได้งามอยู่นะครับตกแต่งดีๆนะ ก็ฝากถึง พ่อแม่พี่น้องพาลูกๆหลานๆมาเบิ่งได้นะครับ ที่ ไดโนเสาร์มุกดาหาร จัดงานอยู่ที่ศาลากลางครับผม ยี่สิบเจ็ดเออยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าถึงวันที่เจ็ดครับ ยี่สิบเก้าสิงหาถึงเจ็ดกันยา แวะเวียนกันได้นะครับผม นี่ก็บรรยากาศรอบๆในงานนะครับก็จะมีของกิน ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกบ เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเล่น ส่วนนี้จะเป็นพวกเครื่องเล่นนะครับ อันนี้เป็นปลาวันนี้ก็เป็นปลาหมึกเครื่องเล่นปลาหมึก เรือเหาะเรือเหาะ ครับพี่ให้ลูกนะ อันนี้เป็นรถไฟ ก็เป็นบรรยากาศรอบๆในเครื่องเล่นนะครับ โซนเครื่องเล่น
ไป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 อยากเตือน
ได้ยางขึ้นนี่
จะวิ่งหัวหรือวะ
อันนี้คือน้องโดนัทเล่น ม้าหมุนนะ บ๊ายบาย โอ้ยหาว่าไปเร็ว กูบ่กล้าขึ้นมาแล้วผมก็ว่า
อ้าวคนผู้เดียวกันแล้ว
ไปเลย นี่ไปไอโก้ขึ้นนะไอโก้ขึ้นเรือนะ <laughs> นั่งก่อนนั่งก่อน จะเป็นขบวนรถไฟนะครับผม รถไฟ ทุกคน บ้านผีสิงนะครับ ทีนี้เรามีบ้านผีสิง อาจจะมีอะไรลี้ลับอยู่นี่ก็ได้ ไปแบะเสือเอารถแมคโครนะ ไปสิ เป็น พวกน้ำพวกอะไรในงานนะครับ ซื้อน้ำมากินไหมเลย ฮะ อะไร อะไรไหม ขนมเบื้อง โอ้สวยๆ นี่ก็เป็นพวกแมงแมงกะพรุนครับผม มีกุ้ง